วันนี้พาพี่ส้มโอกับน้องแตงโมมาเดินชิวที่ตลาดไชยทิศนะฮะไอเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน มาวันนี้โชคดีหน่อยเจอบรรยากาศเหมือนแบบจัดงานเหมือนกึ่งงานวัดพอดีเลย โอ้โหอันนี้ตื่นตาตื่นใจนะฮะลูกสาว ชอบเป็นมาตลาดนี้ครั้งแรกนะเคยได้ยินชื่ออยู่แต่ไม่เคยมาสักทีคราวนี้ก็มาก็ พอดีเลยจะเอกับงานวัด ก็ถูกใจเขาเลยทีเนี้ย นี่มีหมูมีสัตว์ต่างๆอันนี้ให้อาหารมันนะ20 บาท ถ้าใครสนใจก็ให้อาหารมันได้ นอนหงอยเลย ว่าเรามาช่วงโพล้เพล้เย็นๆนะคนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นอนเหงาอยู่ เจอส้มโอกับแตงโมเขาก็ลุกขึ้นมาหา พี่ส้มโอก็ให้อาหารมันนะแต่นี้คลิปถ่ายมาไม่ทันนะครับ แล้วก็มีพวกนก ส่วนนี้ฮิปโปแคระนะ นี่เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอมันฮิปโปแคระ น่ารักนะตัว เป็นๆน่ารักดี ดู <laughs> อยากเอามาเลี้ยงอะนะ ถ้าใคร ดูคลิปเราเราก็ช่วยกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ยอดติดตามยังน้อยอยู่นะชั่วโมงก็น้อย ทำมาหลายปีก็ไม่ผ่านกดเขาสักที แต่ไม่เป็นไร ทำเพื่อความสนุกสนานบันเทิง แล้วก็ เดินดูของไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ฮิปโปแคระไอ้น้องแตงโมเขาจะสนใจเป็นพิเศษ อันนี้เอาอะไร แม่เขามายืนรอดูอะไรเนี่ย ฉลาก จับฉลาก20 บาทได้7 แผ่นนะ ได้7 หมายเลข จับตุ๊กตา อันนี้มันโอกาสยากนะฮะจริงๆแล้วอ่ะแต่ก็ลองดูอ่ะพี่ส้มโอเขาชอบ แตงโมก็ตื่นเต้นอ่ะเด็กเห็นแบบนี้ไม่ได้ตื่นเต้นกันใหญ่ ก็จัดให้สักชุดหนึ่ง โห อันนี้ถ้าหมายเลขตรงกับตุ๊กตาที่หมายเลขที่เขาแปะไว้ก็จะได้มาเลยนะ มีแบบตุ๊กตาตัวใหญ่มากแล้วก็แบบ เบ็ดเตล็ดไปเรื่อย เอาละมา พอได้หมายเลขแล้วก็ เดินเข้าไปหาเลยเดินให้หมายเลขมันตรงกับของเราอะ ขอแค่ตรงแจ็คพอตแตกเลย โห <laughs> ดูพี่ส้มโอนี่ชอบมากแบบเนี้ยอะไรที่แบบนี้นะ ตื่นเต้นชอบ เลือกกันไป เราเองก็ได้หมายเลขหนึ่งนะเดี๋ยวเดินหาดูด้วย ก็จะติดหมายเลขที่ตุ๊กตานะ ถ้าตรงกันก็เอาไปเลย เป็นไงตัวนี้ใกล้เคียงไหม ไม่ใกล้อ่ะไม่ใกล้อ่ะจะส่งทำไมเนี่ยไม่ใกล้เลย ฮะ เป็นไงมุมนู้นเป็นยังไง หรือว่าจะได้จับกลุ่มกัน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดินหา จึงเดินไปมึนงงไปนะมันเยอะไปหมดอันนี้เป็นงาน881อันนี้781ใกล้เคียงใกล้เคียง มันหละใกล้เคียงแบบนี้เยอะมากนะมันได้แต่ใกล้เคียงอะไร โอกาสน้อย
616
20 บาทแล้วแลกกับตุ๊กตาตัวใหญ่มันโอกาสมันได้มันน้อยมาก แต่เด็กๆอยากลองเราก็ให้ลอง มาอันนี้หมายเลขอะไรเดี๋ยวเรามุ่งหน้าหา ดูได้หมีภูตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> แตงโมอยู่ไหนเนี่ย แตงโม เป็นไงได้บ้างไหม ปลีเข้าไปหาเลยหรือว่าใกล้เคียงหรือว่ายังไง
ไหน
หรือจะได้
ใกล้เคียงเอามาส่อง
ไหนดู โอ้โหตัวสีแดงนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงไง ถ้าได้ตัวนี้คุ้มค่าเลยเป็นไง ไม่ใช่ แค่ใกล้เคียงนั้นเพื่อนแค่ใกล้เคียง ดูหน้าเริ่มจ่อยแล้ว ชุดนี้น่าจะหมดหวังแล้วดูทรง <laughs> แต่ดูหน้าตาเขาจริงจังนะ โอ้โหอะไร นี่หมายเลขเขาแปะไว้แบบนี้เลยนะ ชุดนี้หมดสิทธิ์แล้ว ไม่ได้สักตัว แตงโมขอแม่ใหม่นะ ยังคาใจอยู่แม่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งไป อันนี้20 บาทได้7หมายเลขนะ <laughs> รู้สมโมเขาคาใจคาใจก็ลองดู ใหม่อีกรอบหนึ่ง ให้เลือกเองเลยนี่พ่อกับแม่ไม่ยุ่งเลยให้เลือกเองตามใจชอบ ให้เขาลองดูให้เขารู้ คือจบชุดเซตนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวแต่เราก็ไม่อะไรไม่ได้หวังอะไรมากมายอันนี้ส่วนตลาดถ้าไปก็จะเจอประจำก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มีเวทีเพลงพวกซองอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็มีมุมไอ้โต๊ะนั่งชิล ใครมานั่งชิลๆกับเพื่อนเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีนะ แล้วก็มีร้านอาหารล้อมรอบ มียันร้านทรงร้านสักร้านเสริมสวยร้านแบบ น่ารักน่ารักกิ๊บเก๋แบบ เท่ๆเยอะ ร้านแบบแต่งออกแบบแนววินเทจวินเทจหน่อย ถ้าใครชอบสไตล์เท่ๆนี่มาได้เลย ของเยอะ ตอนเช้าเขา มีครบวงจรตอนเช้าก็จะมีตลาดสด แล้วบางวันก็จะเป็นแบบตลาดมันกึ่งของเก่าด้วยนะถ้าใครแวะมาก็ เช็ควันเช็คของเช็ค วันที่ให้ดีว่าเขามีอะไรบ้างนะวันไหนอันนี้เราไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ เพราะเพิ่งมาครั้งแรก นี่ร้านเขาจัดแบบ วินเทจอะเท่ๆถ้าใครชอบสไตล์แบบเท่ๆมานั่งชิลนี่แบบ พาเพื่อนมาได้เลย เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยมุมกล้องก็จะมั่วๆหน่อย มีทุกอย่างเนื้อย่างบาร์บีคิว ดูฮะอันนี้นั่งชิวๆกัน ชอบนะเขาแต่งร้านได้สวย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด